ครับสวัสดีครับพี่ชายเรากลับมาพบกันอีกแล้วก็เฮียเจ๋งเล่นไก่นะครับ เราก็จะมาดูคู่เอกนานาภาคนะครับพญาปูเปรี้ยวกับเพชรวังขอนนะครับ ข้อมูลเบื้องต้นนะครับ ข้อมูลเชิงลึกเดี๋ยวผมลงไว้ให้ในกลุ่มนะครับ มาดูทางฝั่งพญาปูเปรี้ยวนะครับ เจ้าเขียวรีโมทนะครับอ่าพ่อเป็นเจ้าสาวหล่อตัวนี้เป็นไก่ดังของทางภาคตะวันออกทางพัทยาเลยก็ว่าได้นะครับ ไก่ตัวนี้นะครับ รวมวันที่เสี่ยบอยซื้อมาก็ชนะมาสี่เที่ยวแล้วนะครับ เป็นไก่แข้งดีนะครับ เป็นไก่ตั้งหน้าเดินสับหน้าหงอนนะครับ บอกได้เลยว่าแข้งหวังผลได้แน่นอนนะครับ ตัวนี้ ส่วนเพชรวังขอมนะครับ เป็นลูกของเจ้าเสือเตี้ยนะครับ ของเสี่ยขวัญวิหารแดงนะครับ ไม่ใช่พี่ขวัญนานาภาคนะครับ รู้จักกับทางทีมงานองศาฟาร์มนะครับมาแบ่งขอลูกเจ้าเสือเตี้ยไปตั้งแต่เล็กแล้วนะครับ แล้วโตมาก็ออกมาปั้มไล่แข็งนะครับ ไก่ตัวนี้นะครับไม่เคยมีไฟนะครับ ยกมาทั้งสามอันนะครับ แบบเป็นรองเขานะครับ ไก่คู่นี้นะครับ ช่างนอนอนะครับ ชนกันวันที่วันชนนะครับ ห้ามเกิน สองจุดห้าเจ็ด ทั้งคู่นะครับ เพื่อนๆพี่ๆคนไหนที่ยังไม่มีช่องทางรับชมถ่ายทอดสดไก่คู่นี้หรือว่าทุกคู่ทุกสนามนะครับ สามารถเข้ากลุ่มมาเป็นครอบครัวเดียวกันได้เลยนะครับ ทางเข้าหน้าโปรไฟล์นะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆกดติดตามกดหัวใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ